นะครับพี่น้อง
เงินมาจากพันกันจะไปซื้อ
ฮอดในตัวเมียงแล้วครับผมแรงงานไทยเขา ที่พากัน
ซื้อสภากลับบ้าน
ไปตลาดหาซื้อข้าวกับน้ำครับผมนะครับ นะครับแรงงานไทยเขาโอ้ย่างมาแล้วนะครับผมโอ้
มาวะล่ะ
สวัสดีครับหัวหน้าไปเซ็นเลย ฮะ
มาเลาะมาเลาะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
มา อ่ะ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ยพาไปตลาดเลยครับนะครับแรงงานไทยเขา ไปหาซื้อข้าวกับน้ำพี่น้องเลยนะครับวันหยุด วิถีชีวิตแรงงานไทยเขาในอิสราเอล ไปจ้าน้ำทิพย์จ้า นะครับ โอ้ข้ามทางกันเลยพี่น้องเลยนะครับทางงานตลาดบรรยากาศ นะครับ โอ้มาจากปีนี้เข้ามาตลาดที่นึงเนี่ย
ห่วยสามปีมาเที่ยหนึ่ง
สามปีมาให้หนึ่ง
สามปีแล้วก็มาเที่ยเดียว
เออแต่พี่น้องนี่มาโบด่วนมาตลาดน้ำมูลแล้วเนี่ย นะครับ
มาปีละเที่ยปีละเที่ยบ่ค่อยได้มา
นะครับพี่น้องโอ้ นะครับพากันไปหาซื้อข้าวกับน้ำกัน ในบรรยากาศในตัวเมียงไงเด้อ
มาครับไปครับ
อืม
อิหยังโอ้
เขาไปเขาข้ามแล้วนี่ โอ้โอ้โอ้
เขาใหญ่ประหยัดนะ
นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศในตัวเมียงเขาเจ้าเจริญอยู่พี่น้องเนี่ยนะครับย่างไปแล้วครับ
รถบานเอาเนี่ยนะ บานเอารถทับตายรถรถ
แรงงานไทยเขาก็ได้
ปล่อยมันเลย
โอ้
บ้านนี้เขาจอด
นะครับ เบาดอกคนเผื
บ้านเขาเหยียบขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
อย่างกันอะไรพี่น้องไปหาซื้อข้าวกับน้ำแล้วครับนะครับ ที่ในตัวเมียงบิเซว่าอยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลครับผมเห็นไหมน้องโอ้
แล้วตลาดตลาดสด
ในตัวเมียงก็เจริญอยู่ครับ
นั่นดิ
เห็นไหมพี่น้อง
ผลไม้พวกเนี่ยพวก
นะครับ
นะ มัน
มึงในตัวเมียงเขาเจ้า รถแบนสนสนสนอยู่
ได้ซื้อมีบทฝากของเขา
นะครับ โอ้ป่านนี้กรุงเทพบ้านเขาได้เนาะ
เอ๊ะ
นี่ไหม
คือกันละ
เนาะ เพื่อนเนาะ แต่เขาคืออยู่บ้านนอกครับครับว่ะ
แต่
บอกบางเขาเห็นงานนะ
เอาอยู่ไปได้เขาออกทาง
เอาไก่เด้
ยึดมองกันนะมองเห็นงานจากนี้ไปเนี่ยจากโลสามสิบสี่สิบโลได้นะ
ประมาณนี้แหละสี่สี่สิบ
ครับ สี่สิบโล
แต่ว่าบ่ไก่เด้
นะ
บ่ไก่บ่ไก่
มันเหยียบรถเร็วหรอเออมันเหยียบ
เห็นไหมโอ้เจริญครับโอ้ครับตัวนี้เขาเจ้าอะไรพวกนี้
เอาไว้
นะครับ ถ้าไฟเขียวขึ้นก็ยังข้ามได้พี่น้องเนี่ย ครับบรรยากาศโอ้ นะครับไฟเขียวแล้วข้ามแล้วมั้ย นะครับ บ่าวอุดรคนถือกับเฝ้าข้ามถนนครับผมครับพี่น้องนะครับ ไปหาซื้อข้าวกับน้ำเลยครับผม นะครับ หาซื้อข้าวกับน้ำไปอยู่ไปกิน ไปอยู่ไปกินเวลาเหตุการณ์เหตุงานพี่น้อง นะครับข้างหน้านี่ก็ตลาดแล้วพี่น้องข้างหน้านี่
มีร้านปีกเบียร์เนาะ
นะครับ แรงงานไทยเขา
เนาะไม่ใช่ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ
โอ้เต็มเลยข้ามไปข้ามนี่วะข้ามนี้ข้ามนี้ นะครับถ้า ถ้าไฟเขียวต้องข้ามได้ นะครับ นะครับ ฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ยไปไหน นะครับพี่น้องฮอดตลาดแล้วครับพี่น้องมันนะครับ
ตลาดไหน
นะครับฮอดตลาดไล่พักกันหาซื้อข้าวกับน้ำได้พี่น้องนะ นะครับผม นะครับตลาดโอ้ นะครับมาตลาดแล้ว
รถไฟบ่ไป
นะครับ บ่าวอุดรคนผือมาหาซื้อข้าวน้ำแล้วครับผม
จุ่มไปทายบ่อยๆนะ
เนี่ยพี่น้อง นี่ครับ ตลาด โอ้องุ่นไหม
ดูจังหวัดเก้าเก้าสิบหนึ่ง
นะครับ โอ้เนี่ยพี่น้อง บ่าวอุดรคนผือกับมาตลาดมาหาซื้อข้าวน้ำซื้อผลไม้ผลไม้ครับผมนะครับ
กล้วยนี่ซื้อเลยแบ่งกันนะ
โอ้นี่ครับ
นี่นี่บักด้า
โอ้นี่ก็ถืออยู่ได้ผลไม้กันเลย
บักด้า
เจ้าเรียก
เนี่ยพี่น้องโอ้
ตั้งโลให้นะ
นะครับผม
โลแห้งก่อนโลหนึ่ง
ครับบ่าวอุดรคนผือกับหาเลาะบางกันครับพี่น้องว่าคิดได้ยังเออนะครับ ก็คือตลาดบ้านเฮาละครับผม ก็ผลไม้อยู่นี่ถึงเนาะ
โลหัวใจ
บอกเป็กประมาณสิบ
เนี่ยครับพี่น้องโอ้บ่าวอุดรคนผือกับหาเลาะกันครับผมหาเลาะซื้อของกับน้ำครับไปซื้ออย่างดีพี่น้อง นะครับ บรรยากาศ ตลาด ตลาดอยู่ภาคใต้อิสราเอลครับผม นะครับแรงงานไทยครับ พี่เขาเองดิ นะครับ หาเลาะเด้อพี่น้องเลย หาเลาะเบิ้งกับข้าวกับน้ำ นะครับ เดี๋ยวร้านนี้ร้านไหนร้านเรียกว่าอะไรจ๊ะ ไปเบิ้งตับหวานตัว
ซื้อสองพันหมดเลยปลาชุด
อืม ครับ โอ้ปลา ครับผลไม้ผลไม้โอ้ นะครับ บ่าวอุดรคนผือกะหาเลาะเบิ้งกันครับผมว่าจะได้กับข้าวยัง นะครับโอ้คนก็หลายเด้อ คือปลา ครับแรงงานไทยเขา หาเลาะเบิ้ง นะครับ บ่าวอุดรคนผือกะเลาะเบิ้งกับเขากันครับผมว่าจะได้ยัง นะครับ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศอยู่ตลาด นะครับพี่น้อง บ่าวอุดรคนผือกับหาเลาะเบิ้งซื้อข้าวกับน้ำครับผมโอ้นี่ครับขนมปังอ๋อจะแซ่บเลยวะ นะครับ พากันเลาะเบิ้งกันได้อย่างดี นี่พี่น้องแรงงานไทยเรา โอ้บรรยากาศอยู่ตลาดได้ครับนี่ นะครับ
ยากเลย
นะครับ บ่าวอุดรคนผือกับหาย่างเลาะเบิ้งได้พี่น้องเอ้ย
ไปว่าจะจ้ากเลย
เออว่าขี่เอาอีหยังครับผมนะครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง นะครับ บรรยากาศอยู่ตลาด
เนี่ยร้าน ลอตเตอรี่เขานะ
นี่วะ
นี่เนาะโอ้
พูดนะ พูดผมว่า
นี่พี่น้อง อื
ฮะ เอาคือใดสักใบบ่
เออพูดว่าอะไรเรียกอะไรว่าเรียกกันล้านเรียกกัน
สักใบบ่ล่ะ
เออ
สักสามบาทนะ
ไงพี่น้องโอ้ เดี๋ยวชมบรรยากาศครับผมครับ
นี่ป๊อปคอร์นนี่
เดี๋ยวบนชมบรรยากาศภาคใต้อิสราเอลหาซื้อข้าวน้ำเออเบิ่งพี่น้องนะครับขนม นะครับ
กูใส่น้ำตาล
ข้างหน้านี่ร้านขายเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับข้างหน้าร้านขายเสื้อผ้า
จิ้มตัว
นะครับบรรยากาศ นะครับ บ่าวอุดรคนผือกหาย่างเลาะชมไปเรื่อยครับผม นะครับ นะครับร้านขายเสื้อผ้า โอ้หาซื้อเสื้อผ้าบ่ขนาดฮะ เรียกเอาแบบสุดเลยเออคือบ่เนี่ย
มึงจริงได้หมุนหนึ่งก็ได้แบบเนี้ย
หาซื้อหยัง โอ้เนี่ยครับโอ้หมวกกันไม่ไม่ได้ว่าดีแล้ววะ นะครับ
เก่งในสุด
เรียกเอาเรียกเอา อืม เออคือว่าหนึ่งฝากซื้ออยู่นะครับโอ้
เป็นแบบไรเลย
เดี๋ยวพี่น้อง ร้านขายเสื้อผ้า บ่าวอุดรคนผือกับเพื่อนกันครับผมครับ
לך, לך, לך.